มาผมว่ามีหลายคันน่ะที่ขับรถผ่านเส้นหนองแคแล้วเลี้ยวเข้าไปตามป้ายร้านอาหารร้านนี้ พอเจอแบบนี้ปุ๊บผมว่าเลี้ยวกลับหลายคันนะแต่จริง ๆ แล้วให้มองหาทางเข้าแบบนี้ แล้วคุณจะได้เจอกับร้านอาหารที่โคตรอร่อยแบบเต็ม10ให้11อะคุณร้านนี้ผมได้มาจากพี่ที่เคารพท่านหนึ่งครับเขาชื่อว่าพี่บัง ซึ่งวันที่เขาพามาเนี่ยเขาเล่าว่าถ้ามากินร้านนี้เมนูที่พลาดไม่ได้ก็คือเนื้อผัดโหระพา แล้ววันนี้ผมก็มาซ้ำจริง ๆ จานนี้ 240 บาทถ้วน และนี่คือคำแรกของรสชาติที่ผมต้องมาซ้ำเคี้ยวลงไปมันวืบอื้อหือคุณเนื้อโคตรนุ่มอ่ะแล้วมันไม่ใช่นุ่มบางชิ้นนุ่มทุกชิ้น นุ่มทุกส่วนโคตรอร่อย มันเป็น feel เนื้อตุ๋นที่ทำดีๆอ่ะเคี้ยวโดนเนื้อก็นุ่มละลายเคี้ยวโดนมันก็เหลวเป๋วไปหมดแล้ว แล้วมันปื้ดที่กลิ่นเนื้อเคล้าด้วยกลิ่นโหระพา ที่ผัดออกมาเค็มหอมอร่อยโคตรๆมันเหมือนผัดหอยลายที่โคตรอร่อยมาเจอกับเนื้อตุ๋นที่โคตร the best ยิ่งชิ้นไหนเป็นเอ็นนะคุณคิดจริง แล้วร้านนี้คือร้านบ้านสวนหนองแคครับ อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพโคตรเต็ม10ให้11อะคุณขอบคุณพี่บังมากครับ